ผู้ชาย 40 ขึ้นไปมีความเสี่ยง ผู้หญิงตับที่ 50 ครับ 50 ขึ้นไปมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นผู้หญิงเริ่มอัลตราซาวด์ที่ทุก 6 เดือน รักษาได้ครับ ถ้าเกิดว่าเรารักษาทันเราก็ป้องกันการเป็นตับแข็งได้ เราลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งตับได้ด้วยนะครับ ถึงแม้จะป้องกันมะเร็งไม่ได้ 100% แต่เราสามารถคัดกรอง เราต้องการตรวจตอนเป็นมะเร็งระยะแรกๆนะครับ จะได้รักษาให้หายขาดได้ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มนตรีครุรัตน์สกุลนะครับ เป็นแพทย์เชี่ยวชาญทางด้านอายุรกรรมทางเดินอาหารและตับนะครับ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับ ตับอักเสบบีนะครับ จริงๆแล้วเป็นกันเยอะมากทั่วโลกนะครับ ในประเทศไทยเองถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างเสี่ยงสูงพอสมควรครับ ประมาณ 7-8% เกือบ 10% เลย เพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยครับประมาณ 7-8 ล้านคนเป็นตับอักเสบบี ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยครับจะไม่มีอาการเลยนะครับ นอกจากตรวจเช็คสุขภาพตรวจเลือดดูถึงจะรู้นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนมากของประเทศไทยคนไทยที่เป็นตับอักเสบบีเนี่ยเกิน 50% นะครับ 1 คือไม่รู้ว่าเป็นตับอักเสบบีนะครับ2คือถึงรู้ว่าเป็นก็ไม่พบแพทย์อีกเพราะไม่มีอาการเลยเพราะคิดว่าสบายดีหลายๆครั้งเคยเจอแพทย์เมื่อ10 20 10 20 ปีแล้วหมอบอกเป็นพาหะแล้วก็จบไม่เคยเจอแพทย์อีกเลยครับแต่จริงๆแล้วตับอักเสบบีเนี่ยมีอะไรที่น่ากลัวมากกว่านี้เยอะนะครับตับอักเสบบีเองทำให้เป็นตับอักเสบเรื้อรังทำให้เป็นตับแข็งได้นะครับ และที่แย่ไปกว่านั้นครับตับอักเสบบีเองเป็นสารก่อมะเร็งนะครับทำให้เป็นมะเร็งตับได้นะครับจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยครับคนที่เสียชีวิตจากมะเร็งตับเนี่ยอันดับ3ของประเทศ ส่วนมากเลยเป็นจากตับอักเสบบีเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตับอักเสบบีเป็นสารก่อมะเร็งอายุเกิน40ทุกคนมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งตับแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นพาหะหรือเป็นคนที่มีตับอักเสบเรื้อรังแค่ไหนก็ตามนะครับเราจะเริ่มตรวจคัดกรอง ด้วยการตรวจเลือดตรวจอัลตราซาวด์ดูนะครับดูว่ามีก้อนขึ้นหรือเปล่าที่ตับนะครับเพราะถ้าเจอก้อนเล็กๆเนี่ยเราสามารถตรวจเพิ่มเติมวินิจฉัยรักษา มะเร็งตับจริงๆรักษาให้หายขาดได้นะครับถ้าเรารู้ระยะแรกๆนะครับก้อนเล็กๆ แต่ถ้าเราไม่รู้เลยว่าเป็นเราไม่เคยอัลตราซาวด์เลย มาเจอผมตอนปวดท้องตอนน้ำหนักลดนะครับตัวเหลืองตาเหลืองเนี่ยส่วนมากก้อนจะใหญ่มากเกิน10 เซนนะครับรักษาให้หายขาดยากมาก แล้วโอกาสเสียชีวิตจากมะเร็งตับเองค่อนข้างสูงนะครับ คือจริงๆแล้วครับตับอักเสบบีเองเนี่ยติดได้อยู่ไม่กี่ทางนะครับหนึ่งคือจากเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกัน2จากการรับเลือดที่เป็นตับอักเสบบีนะครับ3คือจากเข็มฉีดยานะครับเข็มนี่จะเป็นเข็มฉีดยาที่แชร์กันเข็มจากโรงพยาบาล จริงๆการเจาะหูนะครับทำฟันหรือจะเป็นการใช้ สัตว์ก็ตามก็มีโอกาสติดได้หมดเลยนะครับนอกจากนี้แล้วครับที่เป็นกันที่ติดกันเยอะสุดก็คือติดจากแม่นะครับไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์นะครับแต่ติดตอนติดเชื้อตอนที่คลอดลูกนะครับจากน้ำคร่ำจากตัวเลือดนะครับทำให้โอกาสติดค่อนข้างสูงซึ่งส่วนมากแล้วคนไทยที่เป็นส่วนมากจะเป็นจากติดจากแม่นี่แหละทั่วโลกเลยนะครับทำให้เป็นการตับอักเสบเรื้อรังนะครับแล้วก็เป็นตลอดชีวิตซะส่วนมากนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดจะตรวจเนี่ยคือเราสามารถตรวจเลือดค่อนข้างง่ายนะครับหนึ่งคือเป็นไม่เป็นสองคือตรวจได้ว่ามีภูมิไม่มีภูมินะครับถ้าไม่มีภูมิเราป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนจริงๆทุกวันนี้อายุต่ำกว่า40ลงมาเราฉีดวัคซีนและมีแคมเปญฉีดวัคซีนทั้งประเทศเด็กเด็กทั่วประเทศนะครับจริงๆทั่วโลกด้วยซ้ำนะครับแต่คนอายุ40ปีขึ้นไปเนี่ยยังไม่มีแคมเปญนี้จะมีหลายคนครับที่เป็นตับอักเสบบี นะครับแล้วไม่รู้ด้วยว่าเป็น จริงๆแล้วตรวจง่ายครับว่าเป็นไม่เป็นมีภูมิไม่มีภูมิแล้วถ้าเป็นแล้วก็ควรจะพบหมอนะครับคุณพบแพทย์ทุก6เดือนครับเราสามารถตรวจได้ว่า1มีภาวะตับแข็งแล้วหรือยังนะครับ2มีกระตับอักเสบไหมนะครับถ้ามีภาวะตับอักเสบร่วมด้วยเราสามารถรักษาได้และเริ่มให้ยาทานได้ครับเพื่อป้องกันการเป็นตับแข็งในอนาคตนะครับเพราะถ้าตับแข็งเองก็เป็นสารก่อมะเร็งอีกอันหนึ่งนะครับทำให้ความเสี่ยงยิ่งสูงไปอีกในการเป็นมะเร็งตับนะครับเพราะฉะนั้นตับอักเสบ B บวกกับเป็นตับแข็งด้วยความเสี่ยงก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับคือหนึ่งเราต้องดูว่าเราเป็นหรือไม่เป็นนะครับถ้าเราไม่เป็นถ้าเป็นกลุ่มที่ไม่เป็นเนี่ยก็ควรจะเช็คว่ามีภูมินะครับก็คือวัคซีนจบเลยมีวัคซีนมีภูมิป้องกัน 100% ละอันนี้ไม่ต้องแพนิคนะครับส่วนกลุ่มที่เป็นเนี่ยครับเราต้องมาตรวจดูเพิ่มเติมครับว่าเราเป็นแบบไหนเป็นแบบพาหะก็คือ ค่าผลเลือดปกติดีไม่มีตับอักเสบเราภูมิเราค่อนข้างดีคุมไวรัสตับอักเสบบีค่อนข้างดีในกลุ่มนี้ครับไม่ต้องรักษาไม่ต้องทำอะไรแต่ควรพบแพทย์ทุก6เดือนเพราะเพื่อคัดกรองหาเรื่องมะเร็งทุก6เดือนเราตรวจเลือดดูนะครับว่ามีตับอักเสบหรือเปล่า2คือเราอัลตราซาวด์ดูว่ามีก้อนในตับหรือเปล่านะครับส่วนในกลุ่มที่มีตับอักเสบร่วมด้วยนะครับก็คือไม่ใช่พาหะละมีตับอักเสบเรื้อรังร่วมด้วยกลุ่มนี้ครับเราจะให้ทานยานะครับเป็นการยารักษาตับอักเสบบีเนี่ยซึ่งทานค่อนข้างง่ายครับวันละ1เม็ดแต่ทานแล้วห้ามหยุดเท่านั้นเองนะครับในกลุ่มนี้คุมตับอักเสบบี 99.9% เลยนะครับไม่มีเชื้อต้านยาเลยนะครับแล้วสามารถป้องกันการที่จะเป็นตับแข็งได้ในอนาคตนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมารู้ทีหลังละว่าเป็นตับแข็งแล้วนะครับตับแข็งเองจริงๆจะมี3ระยะครับระยะแรกระยะกลางแล้วก็ระยะหลังระยะแรกก็ไม่มีอาการเหมือนกันครับ หลายๆคนก็ไม่รู้เป็นตับแข็งด้วยตอนเป็นระยะแรกๆนะครับระยะกลางเนี่ยแปลว่า 75% ของตับเนี่ยหยุดทำงานละระยะแรกนี่คือ 50% ของตับครับที่หยุดทำงานนะครับแต่ตับมันใหญ่ครับเรายัง ยังไหวอยู่ พอเหลือ 25%เป็นระยะกลางละจะเริ่มมีท้องมานมีตัวเหลืองตาเหลืองมีการอ่อนเพลียนะครับ ระยะสุดท้ายนี่ประมาณ 15%ละที่ทำงานหรือไม่ถึง 15% นะครับ เราต้องการตรวจให้เจอระยะแรกๆนะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพจริงๆสำคัญมากนะครับ จะเป็นการอัลตราซาวด์และมีการตรวจดูความยืดของตับด้วยครับเป็นเราเรียกว่า FibroScan เพื่อดูมีแผลเป็นมากน้อยแค่ไหนในตับนะครับ ถ้าถามว่าต้อง panic ไหมจริงๆจริงๆจริงๆไม่ต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดอายุ 45 50 55 รู้ว่าเป็นตับอักเสบบีแล้วไม่เคยพบไม่เคยเจอแพทย์เลยควรพบครับ เพราะเราต้องได้อัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยว่ามีก้อนในตับหรือเปล่านะครับ เพราะเราจริงๆเราเริ่มอัลตราซาวด์อายุ 40 ขึ้นไปแล้วครับ ทุกคนที่จริง ๆ แล้วตาม guideline เนี่ยผู้ชาย 40 ขึ้นไปมีความเสี่ยง ผู้หญิงตับที่ 50 ครับ 50 ขึ้นไปมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นผู้หญิงเริ่มอัลตราซาวด์ที่ ทุก 6 เดือนตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไป ถ้าผู้ชายก็ 40 ปีขึ้นไปครับ รักษาได้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรารักษาทันเราก็ป้องกันการเป็นตับแข็งได้ เราลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งตับได้ด้วยนะครับ ถึงแม้จะป้องกันมะเร็งไม่ได้100%แต่เราสามารถคัดกรองเราต้องการตรวจตอนเป็นมะเร็งระยะแรกๆนะครับ จะได้รักษาให้หายขาดได้